หน้าครับ
อ่า
เพราะว่าเรานะครับมีเด็กฟิวเจอร์รังสิตเก่าถึง2คนครับ
อ่า สองคน
ผมขอแนะนำเลยนะครับผมขอแนะนำเลยนะฮะคนแรกครับคนนี้ผมรับรองครับว่าสวยที่สุดบนเวทีนี้
ที่สวยสุดเพราะว่ามีผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมคะ
ถูก แล้วขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอไฟแรงๆหน่อยครับ
งั้นก็ต้องขอให้พี่แคนด้วยนะคะเพราะว่าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าไม่ใช่แค่สเตฟคนเดียวนะคะที่เป็นเด็กฟิวเจอร์เก่าขอเสียงให้กับหนุ่มที่หล่อที่สุดและน้ำหนักน้อยที่สุดในบ้านนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษครับขอโทษแหม
นี่จะบอกว่าคือที่อยากจะบอกคือพวกเราดีใจครับดีใจมากๆที่ วันนี้นะครับเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้แล้วก็ ผมจะบอกว่าครั้งหนึ่งเราสองคนเคยมายืนดู TheStar8 อยู่ฝั่งนู้น
ตรงนั้นเลย
ใช่เราเคยมายืนดูเขา
ตรงไหนตรงไหนครับคุณโดมตรงไหนครับ
ตรงเสื้อสีเขียวนั้นนะครับ
โห
พี่ผู้หญิงเสื้อเขียวครับ
โอ้คุณเสื้อเขียวครับนี่คุณยืนทับรอยโดมเดอะสตาร์เลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับผมโอเค
ใจเย็นค่ะใจเย็น
คือจะบอกว่าดีใจครับดีใจที่วันนี้พวกเราได้ขึ้นมายืนบนเวทีนี้นะครับโอเค เอาล่ะ
เอาละครับก่อนอื่นนะครับก็ รู้สึกว่ามันจะมีบูธอยู่ตรงนู้น ก็คือของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องบอกว่าเราเป็นเกียรติก่อน เป็นเกียรติที่ได้มางานนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ เอาละครับพวกเรา TheStar8 ทั้ง 4 คนเลยครับ ฮัทแคนโดมสตอมครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานกาชาดในวันนี้ครับของดีจากเมืองปทุม
ครับ
ธานีครับ
อ๋อปทุมธานีนั่นเองครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
ครับผม
โอเค
โอเคครับผมก็วันนี้ไม่ใช่มีแค่เพลงเดียวนะครับพวกเราแต่ละคนเตรียมเพลงมากันคนละ2เพลง
ถูกต้องครับ
แล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
เริ่มเลยดีกว่า
โอเคครับคนแรกที่จะมาร้องเพลงในวันนี้หนุ่มคิวไอ้ตาตีคิวเข้มเสน่ห์ที่ดัง ขอเชิญพบกับฮัทครับผม
ครับครับ